ค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้แม่บ้านเริ่มลดอ้วนเนาะ ก็ เป็น โมก้าพอทนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยง่ายๆเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ เช้านี้เราเจอกันเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ กลับบ้านสงกรานต์กันหรือเปล่า ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไหนกันบ้างเนาะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แม่บ้านกลับไป ต่างจังหวัดเนาะ บ้านแม่บ้านอยู่ลพบุรีนะคะ ก็ไปสองวันค่ะ อากาศร้อนมากๆเลย สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเนาะ แล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพ เช้าวันที่ สิบห้า นะคะ รถน้อยค่ะ โล่งนะ ขับสบายๆค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด ตอนนี้ก็เกือบ เก้าโมงแล้วนะคะ เมื่อเช้ามีฝนโปรยปลายเนาะ ฝนพรำนะคะ นี่ก็เพิ่งหยุดไป เดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปซื้อไข่สักแผงหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไข่หมดเกลี้ยงตู้เลยนะคะ ตอนนี้แม่บ้านก็เริ่มจะลดความอ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ปีหน้าเนาะ หลานสาวจะแต่งงานเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ใส่ชุดสวยๆโชว์นะคะ เอ่อ เมื่อวานนี้นะคะ ที่ปายนะแม่ฮ่องสอน มีลูกเห็บตกนะคะ โห อย่างก้าหิมะเลยค่ะ ขาวโพลน แล้วก็แบบว่าลูกกลมๆเลยนะคะ ลูกเท่าอย่างก้าน้องปิงปองอะค่ะ น้อง น้องๆลูกปิงปองเลยนะคะเพื่อนๆ ดีจังเลยเนาะ แต่ว่าก็สร้างความเสียหายนะ พวกบ้านทางนู้นเขาก็เป็นแบบว่าเหมือนกับ ใบตองตึงเนาะ กระเบื้องเก่าๆมันก็ทะลุหมดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบรรยากาศจาก อ่า หน้าหมู่บ้านนะ ก็เงียบๆค่ะ วันนี้วันทำงานเนาะ บางคนเขาก็ไปทำงานแล้วนะเพื่อนๆ อากาศแปรปรวนมากเลยค่ะ เดือนเมษาเนาะ แต่ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ว่าอากาศมันพอคลายร้อนได้บ้างนะคะ เพราะงั้นไม่ไหวเลยร้อนจัดมากๆเลยเนาะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ฝนตกหนักๆไหมนะคะ ก็ต้องรอดูเพราะว่าฝนจะไปหนักเอาเมื่อวานนี้แถวโคราชแถวอีสานตกหนักมากนะ ถ้าจำไม่ผิดข่าวแถวอุดรนะคะ วันก่อนน้ำท่วมนะ ฝนมันตกหนักมาก แล้วก็เมื่อวานนี้ พวกพี่ๆของแม่บ้านก็กลับต่างจังหวัดเนาะไปทำธุรกิจอยู่แถวอีสานนะคะ ก็บอกว่าฝนตกตลอดทางเลยแถวโคราชนะ ฝนตกยาวประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยบรรยากาศเช้าๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แผงไข่เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ แผงไข่อยู่ด้านหน้านะคะ วันนี้เปิดด้วยนะ เดี๋ยวตะโกนบอกเขาค่ะ จะได้ไม่ต้องลงจากรถเนาะ นี่ไข่เยอะเลยเพื่อนๆ ไข่เยอะมากๆ ได้เป็นเบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์เบอร์ศูนย์ไม่มีนะเพื่อนๆ ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เราได้ไข่มาอย่างเดียวเนาะสามสิบฟองค่ะ เบอร์ศูนย์ไม่มีนะ เบอร์ศูนย์หมดก็ได้เป็นเบอร์หนึ่งมานะคะ ผลการวิจัยเนี่ย แม่บ้านเพิ่งอ่านจากอ่าน่าจะทาง Facebook ของ ท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เป็นผลงานวิจัยทางญี่ปุ่นเนาะเขาบอกว่าไข่ทุกเบอร์นะคะ ไข่แดงในนั้นจะเท่ากันนะ เพียงแต่ว่าเบอร์ต่ำกว่า ไข่ขาวมันจะมากกว่านะคะ เช่นเบอร์หนึ่งไข่แดงเท่านี้ ไข่ขาวเท่านี้ เบอร์สอง ไข่แดงเท่าเบอร์หนึ่ง แต่ไข่ขาวจะน้อยกว่าเบอร์หนึ่งนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นไข่เบอร์หนึ่งนะ ไข่เบอร์หนึ่งตอนนี้ แผงละสามสิบฟองนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเบอร์ศูนย์นะ แผงหนึ่งสามสิบฟองก็ราคาหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ตอนนี้ราคาไข่ก็จะประมาณนี้เนาะ วันนี้เราก็ได้ไข่ไปทำไข่ต้มไข่ตุ๋นนะคะ โจ๊กไข่ขาวนะคะ สำหรับการลดความอ้วนโปรเจกต์ลดความอ้วนของแม่บ้านBangkokเนาะ ไข่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจะไว้กินแทนข้าวเนาะ ส่วนไข่แดงอาจจะไว้กินทำน้ำสลัดนะ น้ำสลัดแบบโบราณนะคะ วันนี้แม่บ้านจะอบ สะโพกไก่วิงแซบนะคะ ทุกทีเราเคยทำแต่ปีกไก่น่องไก่เนาะ ครั้งนี้เราก็จะมาอบสะโพกไก่นะคะ แม่บ้านก็จะเตรียมสะโพกสีสะโพกเนาะ แล้วก็แม่บ้านใช้ปลายแหลมนะคะ จิ้มเนาะ เพราะเรากินเองไม่ต้องการความสวยงามเนาะ เออสีสะโพกใหญ่แม่บ้านใช้ผงหมักไก่สองซองนะ เรามาเริ่มหมักกันเลยค่ะ เราเทผงหมักไก่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนะ สองซองนะคะ มีขายทั่วไปเนาะ ตามอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ซองหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะคะว่าประมาณ สิบสี่ หรือ สิบหก บาทนะ แล้วก็ขยำให้เข้ากับเนื้อไก่นะคะ แม่บ้านจะขยำทิ้งไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าเราจะทำกินตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็แค่ เที่ยงเองเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมานะ แม่บ้านไม่ใส่น้ำเลยนะคะ เอาแบบอย่างนี้เลยนะ แห้งๆนะ ขยำให้เข้าเนื้อนะคะเพื่อนๆนะ ใช้กะละมังใหญ่ก็จะดีกว่าเนาะ ถ้าใครมีนะ นวดนวดเขานะคะ มันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อเนาะ แล้วเวลาเราอบหรือย่างก็ อร่อยเข้าเนื้อนะคะเพื่อนๆนะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้เลย ในอุณหภูมิห้องปกติก็ได้ เพราะวันนี้ ครึ้มๆนะ ฝนลงเม็ดหน่อยๆนะคะ อากาศก็จะไม่ร้อนมากเนาะ แต่ถ้าบ้านใครร้อนก็แนะนำให้เข้าตู้เย็นนะคะ ชั้นธรรมดานะคะ เดี๋ยวนะบ้านนวดก่อนเนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสี่สะโพกเนาะ แล้วก็ ผงหมักไก่วิงแซ่บสองซองค่ะ หมักทิ้งไว้เลยนะคะ จะ แรปและใส่ตู้เย็นหรือปิดฝาใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ก็ได้ค่ะ หรือจะวางไว้ในอุณหภูมิห้องก็ได้นะ ถ้าวันไหนอากาศไม่ร้อนจัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนออบเลยนะ เดี๋ยวแม่บ้านจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ เราก็จะมาย่างไก่กันนะคะ แม่บ้านย่างสอง สะโพกก่อนเนาะ ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะเพื่อนๆ ครึ่งชั่วโมงก่อนค่ะ มาแวะพักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ข้างนอกลมแรงมาก นี่เขาก็จัดงานนะคะเพื่อนๆ เป็นงาน งานสงกรานต์เนาะ เมื่อกี้เนี่ยแม่บ้านเห็นไอ้ถังขยะเนี่ย ตอนแรกมันอยู่ตรงเสานี้ใช่ป่ะ แล้วลมแรงมันก็ฟื้นไปตรงนู้น <laughs> ข้างบนนี้มีสุกี้ตี๋น้อยด้วยนะ ฝนยังไม่ ฝนยังไม่ค่อยลงเม็ดนะ หรือลงแล้วยังไม่ลงนะ เนี่ยเขาก็มีงานค่ะเพื่อนๆ ลมแรงมากๆ ดูลมดูลมไปค่ะ เรากลับบ้านก่อนเนาะ ใครอยู่ใกล้แถวเดอะโฟลตนะคะ มาทำบุญได้นะ นี่พวกร้านค้าเขาก็เก็บกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ ประมาณทุ่มนิดๆนะคะเพื่อนๆนะ โอ้ฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้มันโอเพนเนาะ ฝนตกแล้วค่ะ ตรงนี้มีว่าวงูด้วยค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเนาะว่าวงูเนาะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ซื้อเอ่อเกี๊ยวน้ำค่ะเพื่อนๆสี่ถุงเลยเนาะ ฝนก็ลงเม็ดค่ะ ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะ ฝนตก